พอยัง
มาซอยกันดึงปลาไหลครับพี่น้อง ใหญ่เปล่า โอ้โหเบลอเลย โอ้โห ใหญ่ครับพี่น้อง กับโลแล้วครับเนี่ยโอ้ จอดเลยครับ โอ้ใหญ่เลย โอ้จวดจวด ล้างน้ำก่อนเปล่า
ต้องล้างละ
ต้องล้างเหรอ เอาให้ถูกถุงสิ
ดูหาดูหา
นั่น เอาละเอา เอาเชือกเอาเชือกไว้ที่ข้างบนนี่แหละเดี๋ยวมันไปพันกัน ออกมายัง ยังเออ
เอามาละ
ใหญ่บ่ โอ้โหก็ใช้ได้อยู่ อะไรสวยๆครับ โอ้ดึงกว่าจะได้ครับ สุดยอดจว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 ดโอ้โห ฟังเสียงครับ โอ้ ใหญ่อยู่เฮ้ยหลุด ช็อตเด็ด เบ็ดขาด เบ็ดขาดวงครับพี่น้องโอ้ โอ้โรยวันนี้ครับพี่น้อง สามโต้ครับมีโต้ใหญ่ๆเลยครับ นะครับ โอ้ จุดๆเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับได้มากค่าเดียวครับ จะใช้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแล้วครับผมขอบคุณครับ